สืออันนี้พอกทาหยอดประคบอบอาบนะเช็ดด้วยสมุนไพรนะ <coughs> การพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพร ยาเม็ดที่ห้านะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆเราสามารถที่จะเอาสมุนไพรใกล้ตัวเรานี่มาดูแลสุขภาพนะมาลดโรคภัยไข้เจ็บมาทำให้แข็งแรงขึ้นได้ด้วยการพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรนะอันนี้เล่มเล็กๆพกพาได้นะราคาสิบห้าบาทนะท่านใดสนใจนะ <coughs> อ่าเล่มนี้ อ่าไขรหัสลับสุดขอบฟ้าสองนะผ่าตัดโรคภัยโดยใช้สมดุลร้อนเย็นนะ นี่ไขรหัสลับสุดขอบฟ้าสอง นะผ่าตัดโรคภัยโดยใช้สมดุลร้อนเย็นนะ หนังสือเล่มนี้นี่ก็จะบอกถึง นะ กลไกการเกิดการหายของโรคนะด้วยกลไกสมดุลร้อนเย็นเนี่ย นะ เขาทำให้เกิดให้หายโรคได้ยังไงนะแล้วก็บอกวิธีแก้ว่าจะแก้ยังไงทำยังไงนะบอกกลไกการเกิดการหายของโรคที่ละเอียดทีเดียวนะ บอกกลไกการเกิดการหายของโรคที่ละเอียด แล้วก็บอกวิธีแก้นะการวินิจฉัยแล้วก็วิธีแก้นะอยู่ในนี้นะเล่มละห้าสิบบาทนะเล่มนี้ห้าสิบบาท กี่หน้าเนาะเนี่ยห้าสิบบาทโอ้ร้อยห้าสิบแปดหน้า นะ ร้อยห้าสิบอ่า ฮะ ฮะ เล่มสุดท้ายโอ้เล่มสุดท้ายอยู่ในมืออาจารย์นี่ว่างั้นนะอ๋อแล้วเล่มสุดท้ายด้วย <laughs> อยู่ในมืออาจารย์นี่แหละเล่มสุดท้าย เล่มนี้ขายดีเหมือนกันนะเล่มนี้อาจารย์ตั้งใจเขียนออกมาเลยนะว่าเออมันเป็นยังไง อาจารย์เอาพระไตรปิฎกมาด้วยวิชาการต่างๆมาด้วย นะอยู่ในนี้ นะว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเป็น มีกลไกการเกิดการหายของโรคยังไงอธิบายละเอียดนะอธิบายการวินิจฉัย นะ แล้วก็อธิบายวิธีแก้ไว้นะอยู่ในเล่มนี้ นะที่ค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะ ในกลไกการเกิดการหายของโรคนะท่านใดสนใจไขรหัสลับสุดขอบฟ้าสอง ผ่าตัดโรคภัยโดยใช้สมดุลร้อนเย็นนะเล่มนี้ก็เป็นคู่มือชีวิตได้อย่างดีทีเดียวแหละนะ เล่มนี้คู่มือดูแลสุขภาพได้อย่างดีเลย นะเล่มนี้ห้าสิบบาทนะท่านใดสนใจก็เชิญนะติดตามได้ นะ <coughs> แล้วมันหมดแล้วจะทำไงเนี่ย ยังไม่ได้พิมพ์มาเลยอ่ะเล่มนี้อ๋อ เอาหมดแล้วถ้ามี พี่น้องสั่งมาเราก็ค่อยสั่งมาเพิ่มมาให้ ว่ากันไป นะ เล่มนี้ก็มีคุณภาพดีทีเดียวนะ เล่มหนึ่ง อ๋อศูนย์อื่นมีอยู่นะอ๋อของเราดีเหลืออยู่เล่มเดียว <laughs> ศูนย์อื่นเฉพาะที่ภูผานะมีอยู่หนึ่งเล่มเนี่ยเหลือที่ภูผาแต่ไม่เป็นไรตามศูนย์ต่างๆของเรามีอยู่ นะ อ๋อพอกทายี่สิบบาทแล้วเมื่อกี้โอ้แจ้งผิดแจ้งผิดเนาะเดี๋ยวยุ่งกองร้อย นะอันนี้เนี่ยพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรยี่สิบบาทนะนี่ยี่สิบบาทนะ ขอโทษขอโทษนะทางผู้รู้บอกมา นะนาทีทองมีลดราคานะอ๋อหมดเวลาแล้วก็เลยขึ้นราคาแล้ว อ่านะหมดนาทีทองแล้วนะมีแค่ซื้อขึ้นราคา ยี่สิบบาท นะ